สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมาแนะนำชุดโต๊ะอาหารหินอ่อนแท้ พร้อมกับเก้าอี้ 6 ตัว มาในรุ่น Monica โดยโต๊ะอาหาร Monica มีขนาดหน้ากว้าง1เมตร80 เซนความลึกอยู่ที่ 90 เซนส่วนความสูงอยู่ที่ 75 เซนโดยโครงสร้างของขาโต๊ะเป็นหินอ่อนแท้ แข็งแรง ทนทาน รับน้ำหนักได้เยอะ ส่วนหิน top หน้าโต๊ะจะมีความหนาพร้อมกับเคลือบเรซินที่จะไว้ป้องกันรอยขีดข่วน และทนไฟทนร้อนได้ดีค่ะ เก้าอี้ในเซ็ตจะมีทั้งหมด 6 ตัว เบาะหนังฟองน้ำหุ้มด้วยผ้า PU เป็นสี two-tone เทาส้ม พร้อมตกแต่งสไตล์แบบโมเดิร์น ส่วนขาเก้าอี้จะเป็นขาเหล็กพ่นสีดำ แข็งแรงรับน้ำหนักได้ถึงเกือบ 100 กิโลกรัม ชุดโต๊ะอาหารหินอ่อนสวยๆสไตล์โมเดิร์น แถมแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานแบบนี้ มาในราคาเพียง 22,900 บาทเท่านั้น ส่วนถ้าลูกค้าซื้อใน TikTok Live สด จะมีส่วนลดให้ถึง 1,400 บาทค่ะ หากท่านใดอยากจะมาดูตัวจริงลองสัมผัส สามารถมาดูได้ที่หน้าร้าน หน้าร้านของเราอยู่ติดริมถนนใหญ่ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 ตึกสีเทา หรือลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามแอดมินก่อนได้ ของเราจะมีบริการจัดส่งทั่วกรุงเทพปริมณฑลในระยะ 40 กิโลเมตร จัดส่งพร้อมติดตั้งให้ฟรี แต่ในส่วนของต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่ง ลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามก่อนได้นะ